ใช่เล่นมากก็ไม่ได้ก็เสียวๆไส้อยู่แล้วก็จะยื่นหมายอะไรมาไหมว่าอย่าเล่นเยอะนะคะอะไรอย่างงี้
เขาปรับเยอะหรอ
ใช้ได้ค่ะ อะไรอะไร คุยเรื่องอะไรเนี่ยโอ้จริงๆไม่ชอบเก็บความลับเลยค่ะชอบพูดไปหมดทุกอย่าง
มันอาการยังไง
อึดอัดใจมากไม่ชอบเรื่องนี้
เออ
อยากขอร้องให้ทำอะไรอย่างนี้อีกเอาอย่างนี้หารปะล่ะถ้าเขาฟ้องอะชอบพูดอยู่แล้วหนูอะ ได้หมดเลยค่ะหนูไม่ติดอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นคิวมันได้ไล่เรียงกันมาหนูไม่ติดเลยไปจากอันไหนคะ ไม่ติดไม่ติดค่ะใช่งานยังไม่เสร็จเลยอะ ไม่กล้าไม่กล้าแค่รู้สึกว่าเออตอนนี้อยากให้มันออกมาดีสนุกคนดูชอบแค่นั้นแหละค่ะเพราะหนูก็ปีนี้ก็ไม่ได้มีละครออนอะไรเลย คิดว่าได้ชมปีหน้า
โปรเจกต์ความลับเยอะมากพูดอะไรก็มากไม่ได้
ใช่ ใช่เล่นมากก็ไม่ได้ก็เสียวๆไส้อยู่แล้วก็จะยื่นหมายอะไรมาไหมว่าอย่าเล่นเยอะนะคะอะไรอย่างงี้
เขาปรับเยอะหรอ
ใช้ได้ค่ะ ก็มีคืนเขาไปหมดเลยอย่างงี้ก็ได้ได้อยู่
โอ้
ก็
ปี
เป็นแปลกๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไร คุยเรื่องอะไรเนี่ย
บ้าแล้วเหรอ
เออแกชิงบ้าไปเลย
แกบ้าเลย
ชิงบ้าไปเลย
เออ
ลำอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเล่นอย่าไปถามอะไรเยอะน่าเกลียดเขาจะให้เราพูดปีไหน แบบที่ทุกวันเลยอยากพูดทุกวันมันดูมีความลับ
อ๋อ
โอ้จริงๆไม่ชอบเก็บความลับเลยค่ะชอบพูดไปหมดทุกอย่าง
มันอาการยังไง
อึดอัดมากไม่เล่นก็ได้นะคะอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเซ็นก็เลย
แล้วบอกผู้ใหญ่เขาว่าไง
เขาบอกเซ็นเลยเขารู้พูดมากเขาบอกงี้อึดอัดใจมากไม่ชอบเรื่องนี้
เออ
อยากขอร้องให้ทำอะไรอย่างนี้อีก
ไม่แล้วระระบายยังไงกับเรื่องแบบเนี้ย
พูดกับตัวเองจะบอกคนอื่นแล้วนะจะพูดให้หมดจะเล่าเรื่องย่อด้วยอย่างงี้
เฮ้ยแล้วเล่าใส่กระจกเหรอ
ใช่พูดเลยอึดอัดอึดอัด
โอเค
เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วเล่าเรื่องย่อไม่กล้าไม่พูดอะไรอย่างนั้นอีก เราอย่าไปพูดอะไรเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวเขาฟ้องเขาอะไร
ไปทำอะไรในป่า
ฮะแม่เมื่อกี้ไงอยากตอบด้วยคันปากขึ้นมาเลย คุยมันเผลอนะเมื่อกี้ยอมรับ
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
คุยนิดเดียวขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย
เอาก็นึกว่าจะไปเดินเที่ยวเล่น
เอาอย่างนี้หารปะล่ะถ้าเขาฟ้องอะชอบพูดอยู่แล้วหนูอะ
อ่ะเล่นละครแล้วมีโอกาสร่วมงานกับนายณภัทร
อ๋อ
เราจะกลับมาร่วมงานกันได้ไหม
วนมาถึงนั่นได้หมดเลยค่ะหนูไม่ติดอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นคิวมันได้ไล่เรียงกันมาหนูไม่ติดเลย
งานอะดอลเราไปก่อนเนาะ
ทำไว้ก่อน
หลายๆคนก็เชียร์ว่าเรื่องเรื่องถัดไปอยากให้เล่นคู่กัน
จะถัดไปจากอันไหนคะ
เอามีอยู่ในแผนเหรอ
เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น
อย่าพูดเยอะเราให้มันเป็นไปทีละเรื่องทีละเรื่องติดไม่ติดค่ะใช่
อ๋อ
อายุ หาไม่ถามแล้ว
เลขมงคลเลขมงคล
เลขสวยนะ
เออเลขสวย
เลขสวย
เลขเบิ้ลเป็น lucky number นะ
สาธุ เอออยากให้หมานิสัยดีขึ้นใครจะให้ได้ครูฝึกต้องให้ครูฝึกเรามาเลยทั้งนั้นน่ะเราขอครูฝึกหมาหนึ่งคนประจำการอยู่บ้านคือเฟิร์นอาจจะเป็นคนไม่ได้มีเป้าหมายอะไรใหญ่ๆในชีวิตมากมายนะเฟิร์นรู้ว่าเออเฟิร์นทำอะไรแล้วเฟิร์นมีความสุขในแต่ละวันแล้วก็งานก็ก็อยากทำให้เสร็จแต่ไม่ต้องรีบจบก็ได้ระหว่างวันมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะก็เลยพอพอพี่ๆถามหนูก็เลยดูเออสิ้น
หมาเราแย่ง แบงค์เหรอ
สิ้นทางไปใช่บอกบอกบอกครูแล้วว่าเออถ้าจะมีอะไรก็มากินข้าวที่บ้านกันธรรมดาเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าคราวที่แล้วปวดตัวไปหลายวันมากสาหัสอยู่เจ็บหลังเจ็บอะไรกันเป็นแถบค่ะ
ปีนี้ขอเบาๆใช่ไหม
เบาๆเบาๆค่อยๆกินข้าวกินอะไรกันก็พอก็พูดกับเพื่อนรวมๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะเพราะว่าไม่ลุกกันไม่ไหวอีกวันหนึ่ง
อันนี้ เออ ว่าว่าอยากให้เกิดอีก
ปีหน้าอยากให้เกิดขึ้นอีกนะเออ
<laughs>
แล้วเพื่อน